เด็ก8 ขวบเรียนขับรถจาก YouTube เด็กชายชาว OHIO พิสูจน์แล้วว่า อายุหรือใบขับขี่น่ะไม่ใช่เหตุผลยับยั้งความอยากอาหาร เด็กชายวัย 8 ขวบรายหนึ่ง มีความสุขกับการทานชีสเบอร์เกอร์อย่างอร็ดอร่อย หลังศึกษาวิธีการขับรถจาก YouTube ในขณะที่พ่อแม่ของน้องกำลังนอนหลับอยู่ เจ้าหนูได้ไปหยิบเอากุญแจรถเพื่อพาตัวเองและก็น้องสาววัย 4 ขวบออกไปหลั่นล้าที่แมคโดนัลด์ซึ่งอยู่ห่างออกไปราว 2.5 กิโลเมตร เจ้าหนูไม่แค่ไม่ได้ชนอะไร แถมยังปฏิบัติตามกฎจราจร และก็เดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัย หลังจากจอดรถที่ร้านแม็ก พนักงานร้านนึกว่าตัวเองกำลังโดนเด็กแกล้ง เพราะว่าพ่อแม่ของเด็กจะต้องแอบถ่ายวิดีโออยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ๆเลยทว่าไม่ช้า พวกเขาก็มาถึงบางอ้อ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งให้ไปตรวจเหตุที่ร้าน วินาทีนั้นเอง เด็กชายก็ตระหนักว่าตัวเองตกที่นั่งลำบากซะแล้ว จนต้องเริ่มร้องไห้ออกมาทว่าพวกเขาไม่ได้ปรับเด็กน้อยรายนี้ ผู้ปกครองได้มารับตัวเด็กทั้งสองไป หลังจากที่พวกเด็กๆ ได้อิ่มหนำสำราญกับชีสเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายและก็นักเก็ตกันเรียบร้อย และถึงแม้ว่าเด็กชายจอมซ่ารายเนี้ยอาจจะถูกลงโทษ แต่อย่างน้อยก็ถูกลงโทษในสภาพอิ่มท้องแล้วเนาะ